อุ้ยทำไมเขามีกล้องอ่ะพี่เป็นยูทูบเบอร์เปล่า
สวัสดี
พี่มาจากไหน
อ่างทอง
ไปตกปลาแถวไหนนะคะเนี่ย
เอ่อนครนายกครับ
ฮะ
อ๋อ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราไปใกล้ๆบ้านครับนะก็ไม่ต้องไปไกลนะครับผม ว่าจะออกจากอ่างทองไปอยุธยา สระบุรีแล้วก็ไปจบที่นครนายก
Okay.
ใกล้ๆพอเราไม่ต้องไปไกลนะครับไปเซ็ตของเรียบร้อยครับแว้นมอไซค์อ่างทอง จบที่นครนายกครับ
เก้าห้า
อุ้ยทำไมเขามีกล้องอ่ะ พี่เป็นยูทูบเบอร์เปล่า
เรียกว่ายูทูบเบอร์ไหมก็ก็ได้ครับ เต็มถังครับ
แปดสิบลูกค้า
แปดสิบสแกนจ่ายได้ไหมครับ
ได้
โอเค
ครับ
ถ้าไม่ได้ผมต้องยืมสิบบาทได้ไหมครับ <laughs>
ไปตกปลาแถวไหนนะคะเนี่ย
เอ่อนครนายกครับ
ฮะ
อ๋อ จะไปนครนายก
ใช่ครับ
พี่มาจากไหน
อ่างทอง โอเคครับ
ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยนะคร
ขอบคุณครัับ
บ
ก็สรุปคือ no plan นะครับ ไม่มีแผนจริงๆ ไม่มีแผนไม่ว่านะครับ ไม่มีปลาด้วย นะเพราะว่า <laughs> หลง ผมแทนที่ผมจะต้อง ขี่อ่าเลี้ยวขวานะ ตรงตรงแยก แยกเขาเรียกแยกอะไรนะ ตรงช่วงดอนพุธนะครับ มันต้องแยก เพื่อที่จะเฉียดเส้น เอ่อ อุทัยไหมอยุธยาครับ ผมก็ ลืมหนีฝนด้วยแหละนะครับเพราะหนีฝนด้วยอะไรด้วยก็เลย ขับตรง นะครับโผล่มาอีกทีน่าจะเป็น เส้นเขาเรียกอะไรนะ หน้าพระลานครับ ทีนี้ก็ยาวเลย ผมต้องไปทัวร์ในตัวเมืองสระบุรี ก็พักใจครับ ก็กลายเป็นว่าผมก็ไม่ได้ตกปลานะครับ ก็เลย อ่ะมุ่งหน้ามานครนายกเลยนะครับ พอเข้าโซนบ้านนามาปุ๊บก็ เกือบห้าโมงแล้วครับ ต้องแวะกินข้าวก่อนพอดี มาถึงที่ครัวตรงนี้เป็นครัวโตอ้วนนะหน้าทางเข้าบ้านเพื่อนผมพอดี พอดีเพื่อนอยู่บ้านนะครับ ก็ไม่ต้องโลกละเหินไปหาที่พัก เกือบไปนะครับ เกือบถ้าเกิดมาไม่ทันอีกวันเดียวเพื่อนไม่อยู่ ต้องไปหาห้องเช่านะครับ ไปหาห้องพักรายวันเอา ทีนี้มาก็ช่วงเย็นแล้วครับ เวลามื้อค่ำห้าโมง พักกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปว่ากันใหม่ครับ เดี๋ยวจะดูว่าระหว่างทางขากลับเราจะหาผลงานได้หรือเปล่า แวะกินข้าวก่อน รสชาติข้าวก็ตามสภาพจานเลยครับ นะครับ วันนี้เดี๋ยวพักที่นี่นะครับ โชคดีเจ้าของบ้านอยู่นะครับ เกือบ เกือบได้นอนข้างทาง <laughs> ไม่รู้ มาแบบ no plan นะครับ ผลของ no plan อย่างที่เห็นจริงๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าลองดูอีกทีครับ อันนี้มาจากไหนครับ มาจากไหนนะ ใช่ไหมครับ มาเจอสายแว้นเหมือนกันอยุธยา เดี๋ยวแวะหาเสบียงนิดนึงครับ ก็อาจจะต้องกาแฟนิดนึง แล้วก็น้ำดื่ม มาเจอพอดีพี่ก็ทักผมระหว่างทางเมื่อกี้จอดแวะถ่ายรูปกับป้าย <laughs> โอเค นะครับทุกคนเรา ก็เสร็จภารกิจนะครับ การมา ทำงานนะครับถ่ายคอนเทนต์เล็กๆน้อยๆนะครับ กับเพื่อนๆนะครับ มาถึงนครนายกแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเติมเสบียงนะครับ ในการทำงานของเรานะครับ ตอนนี้ครึ่งวันแล้ว เดี๋ยวเราจะไปอีกหนึ่งสถานที่นะครับ แวะมา ใช้ โครงการคนละครึ่งของรัฐบาลกันสักหน่อยนะครับป่ะ วันนี้นี่ครับผมถือ ถือแอปรอวันนี้เป็นป่าหนึ่งวัน วันนี้แบบรู้สึกแบบ
ป๋าป๋า
รู้สึกล้ำซ้ำอ่ะ
หกเลยเหรอ
เออเดี๋ยวมันไม่นี่ไง
นวลห่อเดียวพอนะ
เผื่อไว้ก่อนไงเผื่อไว้เผื่อไว้
โอเค
คือเรามาฉลองคนละครึ่งนะครับกับการสแกนจ่ายซึ่งแบบก็แอบลุ้นระทึกนะครับสแกนไม่ผ่านกัน
นี่
ซึ่งถ้าเกิดมันไม่ผ่านนี้ถึงกับน้ำตาจะไหลนะครับเพราะว่าเงินสดไม่มีกันเลยนะครับก็ อันนี้ปัญหาหนึ่งนะครับสำรองเงินสดไปด้วยเพื่อสแกนไม่ผ่านนะครับตอนนี้มุ่งหน้าไปคลองมะเดื่อนะครับไปวันนี้ให้โซเฟอร์ กิติมศักดิ์ใช่ป่ะ
เออเหมือนเหมือนเหมือนเราจะหลอกโชเฟอร์แบบเข้าไปในคลองมาเดือ เอารถไฟฟ้าเข้า
โซเฟอร์ โซเฟอร์ยังไม่รู้นะครับว่าในคลองมะเดื่อนั้นอ่าอัดสัญญาณ ตัดขาดจากโลกภายนอกนะครับเราก็จะไปหมกคลองมะเดื่อ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยอกยอก
ดูวิวข้างหน้า
ตอนเด็กอ่ะผู้ใหญ่ชอบหลอกเนี่ยเวลามาอย่างเงี้ยบอกเดี๋ยวเราจะขี่รถชนภูเขาแล้วเตรียมตัวให้ดี
เราก็
มีใครโดนหลอกเหมือนกันไหม
เราก็เก่งกันใหญ่เลย
เดี๋ยวเจอทางนะจะบอกว่าโอ้โหถนนอะไรเนี่ยมันไม่เป็นถนนแบบนี้เลยนะ มันจะดักดักดัก
เฮ้ยแล้วเอารถคันนี้มาทรมานเนี่ยนะ
ฮะ
เอารถคันนี้มาทรมานเนี่ยนะ
มันไม่มันไม่ได้ลุยน้ำ
ไม่ใช่ทางทรมานไง
เราเราจอดเดินมาล่ะได้ feel ด้วย ประหยัดพลังงาน
เฮ้ยไม่เอา
เออ
หิว
เออ
เมาจริง
ฟ้องร้องอบจ
หรือว่าเราหิวข้าวอะ
หิว นี่ขึ้นไส้แล้วเนี่ย
อื้อหือ
โอ้โห
เรามาลำบากอย่างนี้ทำไมวะ
ฮะ
เราทำไมต้องมาลำบากกันด้วยวะ ฮะ
ดู
ไม่ใช่ไม่ใช่คือความ
ต้องต้องต้องถ่ายคลิปต่อแบบไอ้นี้ด้วยนะ
เออ คือทำไมเราต้องมาอะไรที่มันลำบากลำบากกันคือความความจริงอะ
หมายังมองเลยมาทำไมวะ
พลังงานหมดครับ ฉันหมดพลังงาน คือมื้อเช้าผมมันต้องสิบเอ็ดโมงไงแล้วนี่ปาไปบ่ายสองอ่ะกว่าน้ำตาล
Okay.
เราเราต้องเดินข้ามเราต้องเดินข้ามไม้ไผ่ไป
จะย่อย อ่า เข็ด คราวหน้ากินข้าวก่อนนะ เดี๋ยวนะถ้าเกิดสมมุติเราซื้อข้าวกินแล้วเราก็
มีมะพร้าวด้วยนะผมจะ
กินข้าวเลย มันก็คือจบเลย
มะพร้าวเพราะว่า
แต่ดูสิครับเราต้องมาแบบเนี้ยเพื่อที่จะ มากินข้าวริมลำธารอย่างเงี้ย
นี่ ดูเรื่องกระเป๋าหนัก
โหแบบ
นี่
แต่ว่าจริงๆนะ
ทำไม
มันก็คุ้มค่านะกับการเดินทางมา
ที่รถ
สำหรับคนที่ชอบธรรมชาติดูฟังเสียงน้ำดิ
ผมเอา
<sighs> ผม ผมพลาดนะครับผมลืมเอาคันเบ็ดมาด้วย เอาคันเบ็ดไว้รถอีกคันหนึ่ง ไม่งั้นผมจะลองแล้วเนี่ยเห็นไหม ลืมอะไรไม่ลืมลืมคันเบ็ดผมแบบอือหือ โอเคเดี๋ยวพักกินข้าวสักนิดนึงเพราะตอนนี้ผมจะเป็นลม ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน ไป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  คือเอาตรงๆนะครับด้วยความที่ผมอ่ะไม่เคย ไม่เคยมาถึงจุดนี้นะซึ่งจุดเป็นจุดที่ลำธารสวยมากถ้าเกิดคนที่ชอบตกปลาเนี่ยแล้วถ้าเจอน้ำอย่างเงี้ยมัน มันก็ต้องต้องต้อง อยากตกปลาปะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปถาม นะไปถามคนพื้นที่ก่อนว่าเราสามารถ ได้ไหม โทษโทษนะครับคือ ลำธารตรงเนี้ย สามารถตกปลาได้ไหม
ได้ค่ะหาปูก็ได้ที่มันมีปูไหม
คือหมายถึงว่าเอาคันเบ็ดมาตกปลาอย่างนี้ได้คือไม่ได้ห้ามใช่ไหมครับ
หาได้
โอ้ผมไม่รู้ผมเอาเบ็ดมาด้วยแต่ว่าเอาไว้ที่ที่หนึ่งอะ เสียดายเลยแล้วไปอีกทีก็ไกลอะไม่งั้นสรุปว่าเขาบอกว่าได้นะครับ ค่าบริการนี่มีอะไรยังไงครับ
อ่าค่าบริการคือมันมีเอ่อค่าจอดรถหนึ่งร้อยค่าซุ้มสามร้อยแล้วก็ค่าแค่ร้อยห้าสิบแล้วก็อาหารปิ้งย่างเนี่ยพี่เอามาได้หมดเลยไม่มีเก็บเพิ่ม
ครับผม ครับ อ๋อก็คือเอาอาหารมาได้
ปรุงอาหารก่อฟงก่อไฟได้หมดเลยพี่
อ๋อคือถ้าเกิดนั่งซุ้มสามร้อย
ซุ้มสามร้อยแค่ร้อยห้าสิบ
แค่ร้อยห้าสิบ
ครับผมค่าจอดรถหนึ่งร้อยใช่ครับ
รถหนึ่งคันหนึ่งร้อย ครับแล้วสามารถคือเดินตกปลา
ได้หมดเลยพี่ตามสบายเลย้
อะไรอย่างนี้ โอ ย
เสรีพี่หาปรุงหาปูได้หมดเลย
เดี๋ยว ผมมาพลาดตรงที่ว่าผมไม่ได้จริงๆผมเอามอไซค์มาแล้วก็จอดไปข้างนอกก็โอเคยังไงใครที่มานครนายกนะครับแล้วก็มาคลองมะเดื่อนะครับนี่
ไอทีวีพี่
เอ ที วี ปึ๊บ
เป็นทางงานอีกพี่
ขอโทษนะครับนี่วันธรรมดานะฮะไม่ใช่วันหยุดนะครับเพียบเลย โอเคเดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อนครับตอนนี้ผม จะหมดแรงครับ <laughs> ขอบคุณครับ เขาว่าแล้ว ทำไมมุมกล้องมันแคบจัง ตั้งลิเนียไว้มันก็เลยแคบ
เห็นแต่รูจมูกเลยทีนี้
ซูมก็ยังขนจมูกอะ แต่ก็อร่อยเลย นิดๆหน่อยๆ อืมแค่นั้นแหละ โอเคได้มีมแล้วได้มีมแล้ว
ปกติไม่ค่อยได้ขนลุกนะ ถ้าแบบที่นั่นแบบว่า
ดูดูดู
ไหน
ต้องมาไม่มาไม่ได้แล้วคือคือถ้าเกิดเรามาผิดจังหวะนะถ้าน้ำมันเยอะเกินไปมันก็ไม่ดี
ผมเข้ามาระวัง
น้ำน้อยเกินไปมันก็ไม่ดีไงแต่ว่า เนี่ยตอนแรกผมไม่รู้ทางครั้งนี้ผมก็ต้องให้ทีมงานพาเข้ามานะวันนี้ผมมาทำงาน
รถไฟฟ้า
คือหลังจากทำงานแล้วผมถ่ายกันสามเทปวันนี้สรุปสามเทปอะ
นั่ง
แล้วถ่ายอยู่กล้องตัวเดียวเนี่ยเดี๋ยวก็ตัดกันไม่ถูกอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ
ตัดสินใจอยู่
นะคลิปนี้ของผมใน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 ส่วนของผมคงไม่มีอะไรมากก็ เดี๋ยวผมฝากผลงานกับทีมงานเพื่อนๆไว้ด้วยแล้วกันว่าจะมีโปรเจกต์นะครับออกไป ท่องเที่ยวมากขึ้นนะออกไปตกปลาตั้งแคมป์กางเต็นท์ทำอาหารนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องใหม่พวกเราด้วยแล้วกันยังไม่รู้ชื่อช่องอะไร ยังไม่รู้ชื่อรายการด้วยเหมือนกันนะครับมาถ่ายกันแล้ว
อันนี้แหละชื่อช่อง
ถ่ายกันโดยที่แบบ เฮ้ยไป โอเคนะครับเดี๋ยวผมคงต้องเดินทางกลับแล้วยังไงก็อย่าลืมนะครับการขี่มอเตอร์ไซค์ทางไกลๆอย่าลืมหมวกกันน็อกควรต้องมีใบขับขี่พกพาไว้นะครับสำเนาคู่มือทะเบียนรถก็ติดไว้ใต้เบาะเพื่อเจ้าหน้าที่เรียกตรวจนะครับแล้วก็ขับขี่ ให้ตามกฎจราจร ปฏิบัติตามกฎจราจรมีน้ำใจนะครับให้เพื่อนร่วมทาง เที่ยวให้สนุกครับทริปนี้ผมคงไม่มีอะไรมาก ฝากดูแลเรื่องสุขภาพรถนะครับระหว่างเดินทางก็ให้ดูความพร้อมน้ำมันเครื่องโซ่ลมยางทุกอย่างเพื่อการขับขี่ที่ปลอดภัยนะครับโอเคทริปนี้ผมก็คงพักแค่นี้แล้วกันครับ Energy หมด ถ่ายเยอะจัดวันนี้ครับ
ปรากฏว่าขากลับน้ำขึ้นจ้า
ฝากกดติดตามมิ้นท์ สาระลัวร์แล้วก็ช่องใหม่ด้วยกันครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บุยบุย พลาดตกปลาเลยวันนี้
เพราะว่าถ้า
<sighs>